โรคชุดคืออะไรโรคชุดคือโรคที่เข้ามาเป็นชุดๆเลยนะฮะนี่คือหลอดเลือดเราปกติเนี่ยเลือดมันจะไหลผ่านหลอดเลือดอย่างนี้แล้วพอเรากินของหวานของมันของทอดหรือตัวเลขบนตาชั่งเราเกินเกณฑ์จะส่งผลให้ไขมันมาเกาะตามผนังหลอดเลือดพอไขมันมาเกาะผนังหลอดเลือดทำให้เส้นเลือดเรามันตีบลงตีบลงตีบลงพอเส้นเลือดตีบเสร็จปุ๊บเนี่ยเลือดจะไหลเวียนไม่สะดวกพอเลือดไหลเวียนไม่สะดวกก็จะกลายเป็นความดันที่เราเป็นความดันเพราะบางคนเนี่ยตัวเลขบนตาชั่งเกินเกณฑ์ หรือไขมันในเส้นเลือดสูงส่งผลให้เป็นความดันหรือบางคนกินอาหารรสจัดทำให้เป็นความดันที่เขาบอกว่ากินโซเดียมสูงไม่ใช่อะไรหรอกการกินเกลือเยอะไม่ได้ทำให้ไตวาย การกินเกลือเยอะหรือโซเดียมสูงเนี่ยจะทำให้ความดันขึ้น แล้วความดันสูงเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยมันแตกฉะนั้นเนี่ยบางคนงดเค็มกินจืดจนโซเดียมมันต่ำ พอโซเดียมต่ำส่งผลทำให้ท้องอืดแล้วก็มีอาการวูบ เพราะว่าเกลือมันน้อยคือเกลือต่ำเหมือนคนท้องเสียเพราะเราไปงดเค็มกินจืดฉะนั้นผมเลยบอกว่าเราต้องกินตามผลตรวจเลือดของเราพอเส้นเลือดมันตีบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องกินยาขยายหลอดเลือดกินยาละลายลิ่มเลือดเราต่างๆเพื่อเลือดมันไหลเวียนดีพอเรากินยาเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ยตับไตเนี่ยทำงานหนักพอตับกับไตทำงานหนักเนี่ยทำให้ร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้อินซูลินคือตัวที่ช่วยในการย่อยน้ำตาลในเลือดถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีตัวย่อยน้ำตาลในเลือดก็จะทำให้เรากลายเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานเพราะกินยาเยอะพอเราเป็นความดันและเราก็เริ่มเป็นเบาหวานแล้วความดันสูงไขมันในเส้นเลือดสูงอุดตันหัวใจกลายเป็นโรคหัวใจอุดตันในสมองกลายเป็นเส้นเลือดในสมองตีบถ้าตีบแล้วแตกขึ้นมาโป๊ะเนี่ยกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถ้าไปอุดตันที่ปลายประสาทเขาเรียกว่าจะกลายเป็นพวกมือชาหรือว่านิ้วล็อกถ้าไปเกาะที่ตับเขาเรียกว่าไขมันพอกตับพอเส้นเลือดฝอยบางมันแตกปุ๊บถ้ามันไปแตกที่ร่างกายเรามันเลยทำให้เราเป็นจ้ำเลือดแต่ถ้ามันไปแตกที่ไตเราเนี่ยทำให้ไตอักเสบ พอไตอักเสบก็ทำให้โปรตีนรั่วโปรตีนรั่วก็สังเกตง่ายๆจากการที่เราปัสสาวะหรือว่าฉี่เป็นฟองพอเราฉี่เป็นฟองไปนานๆทำให้ไตมันค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลงเขาเลยเรียกโรคนี้ว่าโรคชุดก็คือความดันเบาหวานหัวใจแล้วก็ไตวายนั่นเอง นี่คือโรคชุดที่คนไทยเนี่ยลืมไปว่าต้นเหตุมันคือไขมันในเส้นเลือดสูง คนที่มีปัญหาเรื่องตัวเลขบนตาชั่งเกินเกณฑ์ก็เลยสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตในอนาคตเราต้องล้างหลอดเลือดให้สะอาดการล้างหลอดเลือดสะอาดเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้น้ำมันอะโวคาโดกล่องนี้ไอ้กล่องเนี้ยเนี่ย1กล่องเนี่ยใช้ผลอะโวคาโดประมาณ20ลูกสกัดให้เป็นแคปซูลเนี่ย30เม็ดแล้วจะมีน้ำมันถั่วดาวอินคาน้ำมันเมล็ดเจียน้ำมันงาม่อนน้ำมันกระเทียมน้ำมันเมล็ดองุ่นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากฟาร์มออร์แกนิกกิน2เม็ดก่อนนอนหรือ1เม็ดหลังอาหารเช้า1เม็ดหลังอาหารเย็น1เม็ดสังเกตกินในช่วงแรกจะนอนหลับลึกขึ้นแล้วก็ตื่นอีกทีนึงคือตอนเช้าเลยคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูงไตรกลีเซอไรด์สูง LDL สูงแล้วก็มี HDL ที่ค่อนข้างต่ำเราใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยมันจะมีตัว ubiquinol ในการดูดซึมด้วยและโอเมก้า369ที่ balance ได้ดีมากๆราคากล่องละ 1,290 บาทแต่ว่าถ้าวันนี้โปรโมชั่นไลฟ์สดให้พี่ๆครับ